ก็สวัสดีครับ พบกับพี่โนบิตะนะครับ จากช่อง YouTube Isuzu by Nobita แล้วก็เพจ Facebook Isuzu Isuzu ตังปักอุบลสำนักงานใหญ่โปรแรงของแถมจัดเต็ม by จุ๊บแจงนะครับ แล้วก็เพจ Facebook อีกเพจหนึ่งที่เป็นเพจข่าวสารของพี่โนบิตะนะครับ โดยตรงเลยก็จะเป็นเพจรีวิว Isuzu by เอ็น บี นะที่เป็น เพจข่าวสารนะครับ เอาไว้ติดตามความเคลื่อนไหวต่างๆนะครับ นอกจากตัวรถก็จะมีข่าวโควิด สิบเก้า ข่าวอะไรที่ เป็นประเด็นดราม่านะครับ ประเด็นร้อนอย่างเงี้ยเอามาลงเอามาให้อ่านกันทุกวันนะครับ อ่ะเดี๋ยววันนี้เราเข้าเรื่องของเรากัน เราจะมารีวิวเจ้าตัวนี้ให้ชมกันนะครับ ก็จะเป็นเจ้าตัว ISUZU D-Max สองพันยี่สิบเอ็ด Cab โฟร์ Hi-Lander เกรด หนึ่งจุดเก้า Z เกียร์ออโต้ นี่หลายคนถามหากันอีกแล้วนะครับ ราคาน้องเขาอยู่ที่ เก้าแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาท ถ้าเป็นสีขาวมุก เราก็บอกเพิ่มไปสิครับได้เท่าไหร่ เก้าแสนสองหมื่นสี่พัน นะครับ ตัวนี้เป็นสีดำนะครับ สีดำก็ดูเข้มขรึมนะครับ บึกบึนนี่ แล้วก็เท่ แต่ข้อเสียนะครับ คุณจับง่ายนะครับ ไปวิ่งบนทางลูกรัง เราก็ต้องทำความสะอาดรถเป็นประจำด้วยนะ ถ้าใช้สีดำนะครับ เดี๋ยวเรามาดูการออกแบบกันดีกว่านะครับ ด้านบนนะครับ เป็นเสาอากาศแบบมาตรฐานนะครับ ถัดมาก็จะเป็นชุดกระจกมองข้างพร้อมกับไฟเลี้ยว แอล อี ดี นะครับ ปรับองศามุมมองแล้วก็พับด้วยระบบไฟฟ้า นะครับนะ การปัดน้ำฝนก็จะเป็นแบบ Integrate Wiper Blade นะครับ พร้อม Built-in ที่ฉีดน้ำล้างกระจกบนก้านปัดแบบ Blade Type นะครับ สะอาดหมดจดและก็ไม่บดบังทัศนวิสัยในการขับขี่นะครับ ต่อมานะครับ ต่อมาก็จะเป็นชุดไฟหน้า Isuzu Vision by แอล อี ดี นะครับ ปรับระดับสูงต่ำได้ สี่ ระดับเลยนะครับ เนี่ย ตัวนี้นะครับก็จะมีไฟ Built-in Multifunctional Daylight มาให้นะครับ เนี่ย เวลาเราเปิดไฟนะครับ เปิดไฟหรี่ก็จะติดเป็นไฟหรี่ แต่ถ้าเวลากลางวันเขาก็จะติดตลอดนะครับ ถัดมานะครับ ด้านล่างก็จะเป็นชุด ไฟเลี้ยวแล้วก็ไฟตัดหมอก สำหรับไฟตัดหมอกนะครับ ก็จะเป็นหลอด แอล อี ดี นะครับ ในเรื่องของเชฟการจัดวางนะครับ ถ้าเป็นตัวยกสูงจะเป็นแนวตั้ง แต่ถ้าเป็นตัวเตี้ยก็จะเป็นแนวนอนนะครับ เนี่ย อ่า กระจังหน้านะครับ กระจังหน้าของน้องเขาก็จะเป็นแบบโครเมียมนะครับ เขี้ยวสองชั้นนะครับ ให้ความรู้สึกที่สวยงาม นะครับ แวววาว ตัดด้วยโลโก้ Isuzu สีโครเมียมพร้อมกับขอบดำตรงนี้นะครับ เหมือนกับเสริมอายไลเนอร์นะครับ แบบนี้เลยนะครับ รุ่นนี้นะครับก็จะเป็นเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งพันเก้าร้อย ซีซี นะครับ ความจุกระบอกสูบ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบแปด ซีซี นะครับ ให้กำลังสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าที่ หนึ่งพันแปดร้อย ถึง สองพันหกร้อย รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรที่ สามพันหกร้อย รอบต่อนาทีนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นเกียร์ออโต้นะครับ อีกรุ่นหนึ่งก็เป็นรุ่นเกียร์ธรรมดานะครับ ราคาก็จะ drop ลงไปนิดนึงนะครับ ในส่วนของโลโก้บอกชื่อรุ่นนะครับ ก็จะเป็นตัวพิมพ์นูนขนาดใหญ่นะครับ เนี่ยสวยงามเป็นโครเมียมนะ แบบนี้นะครับ ระบบกันสะเทือนหน้านะครับ ก็จะเป็นอิสระปีกนกสองชั้นพร้อมคอยสปริงและโช้คอัพแก๊สนะครับผมต่อมานะครับ ยางก็จะเป็นเบอร์ยางขนาด สองหกห้าทับหกสิบ อาร์ สิบแปด เป็นล้ออลลอยสี two-tone แบบเทาดำนะครับ เทาดำไหม เทาเข้ม อ่า เป็นสีเทาเข้มนั่นเองนะครับ เป็นแบบเทาเข้มนะครับ เนี่ย ให้ความสวยงามนะครับ ระบบเบรกนะครับ ก็จะเป็นหน้าดิสหลังดรัมนะครับ ด้านหน้าก็เป็นดิสเบรกแบบมีครีบระบายความร้อน ด้านหลังเป็นดรัมเบรกแบบ leading trailing นะครับ แล้วก็จะมีกันบังโคลนตรงนี้นะครับ กันโคลนกระเด็นใส่รถนะครับ เนี่ย บันไดข้างก็จะเป็นสีเงินนะครับ ตัดด้วยพื้นดำนะครับ เป็นแบบชิ้นเดียวนะครับ ป้องกันการลื่นไถลนะครับ โครงสร้างตัวถังนะครับ ผลิตขึ้นด้วยเทคโนโลยี Ultra High Tensile นะครับ ก็แข็งแรงทนทานนะครับ รับน้ำหนักได้ดีนะครับ มือเปิดนะครับ ก็จะเป็นสีโครเมียมนะครับ แบบนี้เลยนะครับ เนี่ย แล้วก็จะมี B Pillar นะครับ ตกแต่งด้วย Blackout Film นะครับ เห็นไหมครับ ถ้าเป็นรถสีดำมันก็จะตัดกันแล้วก็สวยงามนะครับ แบบนี้เลยนะ ระบบกันสะเทือนหลังนะครับ ก็จะเป็นแหนบแผ่นครึ่งวงรีนะครับ แหนบเหนือเพลาพร้อมโช้คอัพแก๊สนะครับ สังเกตการจัดวางตำแหน่งของแหนบนะครับ ก็จะเป็นแหนบสองแผ่นซ้อนนะครับ แบบนี้เลยนะครับ ช่วงล่างก็จะเป็น Isuzu Dynamic Drive Platform นะครับ ก็เป็นช่วงล่างที่แข็งแรงนะครับ ผลิตขึ้นด้วยเทคโนโลยี Reinforced นะครับ แข็งแรงตึกอย่างนี้เลยครับ ปลอดสนิมแน่นอนนะครับ หนึ่งในส่วนของชุดไฟเบรกนะครับ ของน้องเขาเนี่ยก็จะเป็นไฟเบรกดวงที่สามแบบ แอล อี ดี นะครับ ที่ให้ความสว่างชัดเจนสบายตานะครับ ไม่บดบังทัศนวิสัยรถคันอื่นนะครับ ในส่วนของมือเปิดฝาท้ายของน้องเขานะครับ ก็จะเป็นแบบโครเมียมพร้อม กล้องมองหลังนะครับ แสดงผลผ่านหน้าจอสัมผัสขนาด เจ็ด นิ้วนะครับ พร้อมเส้นกะระยะเลนไกด์มาให้นะครับ ในส่วนของชุดไฟท้าย ชุดไฟท้ายก็จะเป็นแบบ Dual Sonic แอล อี ดี นะครับ แบบ Clear Lane นะครับ ที่ให้ความสว่างเด่นชัดทั้งกลางวันกลางคืนนะครับ เมื่อเราเปิดสวิตช์ไฟหรี่นะครับ ไฟทั้งสองดวงนะครับ ก็จะติดคู่กัน แต่ถ้าเราเหยียบเบรกไฟตัวนี้ติดอย่างเดียวนะครับ ตัวนี้จะเป็นชุดไฟเลี้ยวนะครับ ล่างสุดเป็นไฟถอยหลังนะครับ อักษรต่างๆนะครับ เป็นแบบโครเมียมนะครับ กันชนท้ายนะครับ ก็จะเป็นแบบ Integrate Bumper นะครับ ช่วยรีดลมนะครับ แล้วก็ช่วยในเรื่องของ Aerodynamic นะครับ ช่วยในการทรงตัวนะครับ รีดลมได้ดีลดแรงต้านด้วยนะครับ ตรงนี้จะเป็นจุดขึ้นยางอะไหล่จุดขึ้นแม่แรงต่างๆนะครับ ในส่วนของเกรด Z นะครับ เขาก็จะบอกเกรด Z ชัดเจนนะครับ แต่ถ้าเป็นตัว แอล ดี เอ จะถูกปล่อยไว้โล่งๆ ไม่มีอะไรนะครับ อ่า แล้วก็จะมีโลโก้ ดี ดี ไอ นะครับ บ่งบอกว่าเขาเป็นเครื่อง พันเก้า นะครับ เครื่อง สามพัน ก็บอกเหมือนกันนะ ระวังสับสนกันละดูรายละเอียดให้ดีๆนะครับ เรามาดูมิติกระบะก่อนนะครับ มิติกระบะ ฮะ เปิดกระบะให้ดูเลย กระบะนะครับ ก็ออกแบบให้มีขนาดที่ใหญ่กว้างนะครับ สำหรับจุ บรรทุกของได้สบายนะครับ แข็งแรงนะครับ เนี่ย แข็งแรงมากๆ พร้อมกับระบบผ่อนแรงนะครับ แบบนี้ เนี่ยครับ เปิดปิดด้วยมือเดียวสบายนะครับ เนี่ยพี่โนบิตะใช้มือเดียว พี่โนบิตะก็ปิดได้สนิทพอดีเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในห้องโดยสารกันดีกว่านะครับ อ่า การตกแต่งนะครับที่บริเวณ แผงข้างประตูตรงนี้จะเป็นสีกันเมทัลลิกนะครับ พร้อมกับมือเปิดประตูสีเงินซาตินนะครับ เนี่ย มีการตกแต่ง piano black ที่บริเวณกรอบสวิตช์กระจกหน้าต่างไฟฟ้าทั้งสี่ประตูนะครับ เพิ่มความหรูหรามีระดับ นะครับ ตัวนี้นะครับก็จะมีการบุนุ่ม soft touch มาให้นะครับ พร้อมที่เท้าแขนนะครับ สบายเลย นะครับ ตัวนี้ก็จะมีช่องวางขวดน้ำขนาดใหญ่นะครับ ใส่ได้สูงสุด หนึ่งจุดห้า ลิตรนะครับ ระบบเสียงนะครับก็จะเป็นลำโพงทั้งหมด แปด ตัวนะครับ คู่หน้าสอง สอง ประตูหน้าสอง ประตูหลังสองนะครับ แล้วก็บนเพดานอีกสองตัวนะครับ ในส่วนของเบาะนั่งนะครับ จะเป็นเบาะนั่งกึ่งหนังแท้สีดำนะครับ เดินด้วยตะเข็บเทานะครับ พร้อมกับ ไอโซฟิก จุดยึดที่นั่งนิรภัยสำหรับเด็กนะครับ เพิ่มความปลอดภัย นะครับเนี่ย เวลานำเด็กมานั่งนะครับ ลดการบาดเจ็บนะครับ แล้วก็จะมีการออกแบบจุดยึดเข็มขัดนิรภัยใหม่ด้วยนะครับ แล้วก็จะมีที่เท้าแขน นะครับ มาให้ตรงนี้นะครับอ่ะพี่โนบิตะจะเอาลงให้ดู เนี่ยครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีที่วางแก้วน้ำตรงนี้ด้วยนะครับ และในรุ่น Z นะครับ ก็จะมีช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารตอนหลังมาให้นะครับ ลดความ ร้อนนะครับ แล้วก็เย็นทั่ว ถึงกันนะครับ พร้อมกับช่อง ยู เอส บี Charger นะครับ ห้าโวลต์ สองจุดหนึ่ง แอมป์ สำหรับสำหรับนะครับสำหรับเวลาเราเดินทางไกลสะดวกสบายมากขึ้น นะครับ มือจับนะครับช่วยในการขึ้นรถนะครับ ก็ให้มา เยอะนะครับ มีอยู่ เจ็ดตำแหน่งด้วยกันนะครับ เสาอากาศนะครับ ก็จะเป็นเสาอากาศแบบหางหนูนะครับ แบบมาตรฐานนะครับ เบาะนั่งนะครับ ก็เป็นเบาะ นั่งแบบกึ่งหนังแท้นะครับ เบาะนั่งคู่หน้าเทคโนโลยี เอเวกนะครับ ลดแรงสั่นสะเทือนนะครับ ลด แรงสั่นสะเทือนได้ดี แล้วก็โอบกระชับทุกสรีระนะครับ เนี่ย แล้วก็ปรับสูงต่ำได้นะครับ ตรงนี้นะ เนี่ย ปรับสูงต่ำได้นะครับ อ่าสำหรับคนที่ใจไม่ถึงไปเล่น X Series เอาตัวนี้ได้นะครับ ไม่ว่ากัน นะครับ แล้วก็จะมีการตกแต่งนะครับ soft touch ตรงนี้มาให้นะครับ เนี่ย บุนุ่ม soft touch มาให้เดินด้วยตะเข็บเทานะครับ พร้อมกับช่องเก็บของด้านหน้าแบบมีฝาปิดนะครับ ด้านบนก็มีมาให้นะครับเนี่ย ด้านล่างก็มีมาให้นะครับ แบบนี้เลยอรรถประโยชน์ สะดวกทุกการใช้สอยนะครับ พร้อมกับหน้าจอสัมผัสขนาด เจ็ด นิ้ว รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto นะครับ พร้อมผสานการทำงานระบบ Multitasking นะครับทำงานควบคู่กับหน้าจอ เอ็ม ไอ ดี ได้เลยนะครับ อ่า ระบบปรับอากาศก็จะเป็นระบบปรับอากาศแบบธรรมดานะครับ แบบนี้แบบปรับแยกทิศทางลมนะครับ เลือกทิศทางลม ปรับความเร็วพัดลมนะครับ ไล่ฝ้าตรงนี้นะ ถ้าเราเปิดทิ้งไว้เกิน สิบ นาทีเขาก็จะตัดการทำงานให้นะครับ ตัวนี้ก็ปรับ น้ำยาแอร์นะครับ ควรใช้งานคู่กับสวิตช์ เอ ซี ด้วยเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการทำความเย็นนะครับ ล่างสุดก็จะเป็นช่อง ดี ซี สิบสอง โวลต์ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ นะครับ พร้อมกับช่อง ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ นะครับ เนี่ย เห็นไหมครับ แบบนี้ ตัวนี้จะเป็นสวิตช์เลือกแหล่งลมนะครับ ว่าจะให้ลมเข้ามาตรงไหน อันนี้อากาศหมุนเวียน อันนี้รับลมภายนอก นะครับ อันนี้ก็หมดห่วงเรื่อง พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับ เพราะจะมี กองฝุ่นมาให้ด้วยนะครับ เนี่ย ไฟสองแผนที่ก็สองตำแหน่งนะครับ เนี่ย สะดวกสบายในการใช้งาน พร้อมกับ ไฟในเก๋งนะครับ เนี่ย พร้อมกับ กล่องเก็บแว่นตาแบบมีฝาปิดนะครับ ม่านบังแดดนะครับ ก็ออกแบบให้มีกระจกแต่งหน้ามาให้ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ พร้อมกับไฟส่องสว่างเห็นไหมครับ เดี๋ยวพี่โนบิตะเปิดให้ดู ปึ๊บ แบบนี้นะครับ สวยงามจริงๆนะครับ วุ้งมิ้งจริงๆ ตะมุตะมิ นะครับ ระบบเกียร์นะครับ ก็จะเป็นเกียร์ ออโต้นะครับ เป็นเกียร์ออโต้หกสปีดเลยนะครับ เนี่ย เราก็ต้อง ปลดล็อกคันเกียร์ก่อนนะครับ ถึงจะเข้าเกียร์ได้นะครับ เกียร์ P นะครับ ตำแหน่งจอด เกียร์ R เกียร์ถอยหลัง เกียร์ N เกียร์ว่าง เกียร์ D เกียร์เดินหน้านะครับ ถ้าผลักเข้าหาตัวนะครับ ก็จะปรับเปลี่ยนเป็นโหมด Lineartronic นะครับ บวกเป็นเพิ่ม ลบเป็นลด ก็คือเป็นเหมือนเกียร์ธรรมดาได้ นะ ก็จะมีการหุ้มหนังมาให้เห็นไหมครับเนี่ย หรูหราเดินตะเข็บเทาด้วยสวยนะครับ แต่ว่าทางที่ดีนะพี่โนบิตะแนะนำให้ไปติดฟิล์มด้วยนะครับ พร้อมกับช่องวางขวดน้ำขนาดใหญ่นะครับ หนึ่งจุดห้า ลิตร ใส่ได้นะ ใส่ได้พอดีด้วยนะครับ เนี่ยเบรกมือก็ออกแบบให้ใช้งานง่ายนะครับ เนี่ย เหยียบเบรกแล้วก็ยกขึ้นได้เลยนะครับ สบาย นะครับ เห็นไหมครับ แล้วก็ หน้าปัดนะครับ มาตรวัดแบบ Super Vision พร้อมหน้าจอ เอ็ม ไอ ดี นะครับ จอแสดงผล จอสีแบบ ที เอฟ ที จอสีขนาด สี่จุดสอง นิ้วนะครับ แสดงผลได้ทั้งเวลาวันที่ต่างๆ ปริมาณน้ำมันเชื้อเพลิง อุณหภูมิหม้อน้ำเป็นต้นนะครับ แล้วก็ก้านปัดน้ำฝนนะครับ ก็เป็นแบบปรับตั้งเวลาแล้วก็ปรับความเร็วแบบปรับได้นะครับ พวงมาลัยก็จะเป็นพวงมาลัยหุ้มหนังนะครับ เดินด้วยตะเข็บสีเทานะครับ พร้อมกับสวิตช์สั่งการหน้าจอนะครับ เพิ่มความสะดวกสบายเวลาเราเดินทางไกลๆนะครับ รับสายวางสายโทรศัพท์ ควบคุมเครื่องเสียงเพิ่มเสียงลดเสียง นะครับ เปลี่ยนเมนูต่างๆเป็นต้นนะครับ แล้วก็จะมีระบบ Cruise Control นะครับ สวิตช์ล็อกความเร็วแบบคงที่นะครับ เวลาเราเดินทางไปต่างจังหวัดเช่น ไปชลบุรีอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ เราก็สามารถตั้งค่าความเร็วที่เหมาะสม เพื่อล็อกความเร็วที่เราต้องการได้นะครับ สมมุติว่าพี่โนบิตะต้องการล็อกความเร็วที่ ร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมง พี่โนบิตะก็ตั้งที่ หนึ่งร้อยกิโลเมตรนะครับ และทีนี้เราก็ไม่ต้องแตะคันเร่งเลยนะนะครับ ถ้าเราจะยกเลิกก็ให้เราเหยียบเบรกแค่นั้นเองนะครับ ง่ายนิดเดียวนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสวิตช์สำหรับปรับตั้งค่านะครับ หน้าจอ Smart เอ็ม ไอ ดี ตรงนี้นะครับ การปัดน้ำฝนก็เป็นแบบ Integrate Wiper Blade นะครับ แล้วก็มีที่ฉีดน้ำล้างกระจกมาให้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นก้านไฟเลี้ยวเป็นแบบ Smart Touch นะครับ พร้อมสัญญาณเตือนลืมปิดไฟหน้าเห็นไหมครับ เขาก็จะเตือนแบบนี้มี pop-up เตือนขึ้นมาอย่างเงี้ยนะครับ ว่าเราลืมปิดไฟหน้าเขาก็จะบอกชัดเจนนะครับ แล้วก็จะมีการตกแต่งสีเงินนะครับ แบบนี้สวยงามด้วยนะครับ ตัวนี้จะเป็นสวิตช์สำหรับระบบ Idling Stop Start นะครับ ตัวนี้สวิตช์ อี เอส ซี นะ แต่ว่ารถเราสตาร์ทเนี่ยเขาทำงานอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าเราปิดเราปิดได้ครับ แล้วก็กด off ไปก็แค่นั้นง่ายนิดเดียวครับ การสตาร์ทเครื่องยนต์เป็นแบบกุญแจบิดนะครับ ถ้าเป็นรุ่น แซด พี จะเป็น Push Start นะครับ ตัวนี้จะเป็นสวิตช์สำหรับปรับระดับไฟหน้านะครับ ถ้าเป็นเบอร์ศูนย์จะปรับไว้ที่ระดับสูงนะครับ หนึ่งนะครับ ก็จะเป็นระดับต่ำลงมาเรื่อยๆนะครับ หนึ่ง สอง สาม เนี่ยนะครับ พร้อมกับช่องเก็บของขนาดเล็กนะครับ พร้อมกับที่วางแก้วน้ำนะครับ ให้ลมแอร์ทำความเย็นได้เลยนะครับผม ตัวนี้จะเป็นสวิตช์สำหรับเปิดฝากระโปรงหน้า เปิดฝาถังน้ำมันนะครับนี่มือจับนะครับ ช่วยในการขึ้นรถนะครับ รุ่นยกสูงก็จะมีมาให้ทุกรุ่น ตัวเตี้ยไม่มีนะครับ ตัวนี้จะเป็นลำโพง tweeter คู่หน้านะครับ นี่สวิตช์ปรับกระจกอยู่ตรงนี้ สวิตช์พับกระจกอยู่ตรงนี้นะครับ ไปพูดถึงระบบความปลอดภัยดีกว่า เดี๋ยวพี่ไปตัดต่อวิดีโอให้พี่จุ๊บแจงเขาต่อนะครับ ระบบความปลอดภัยนะครับ อย่างแรกก็คือระบบป้องกันล้อล็อก เอ บี เอส นะครับ ระบบเสริมแรงเบรก บี เอ นะครับ ระบบลดกำลังเครื่องยนต์ เพื่อช่วยในการเบรก บี โอ เอส สัญญาณไฟกระพริบฉุกเฉินอัตโนมัติ อี เอส เอส ระบบควบคุมการทรงตัวอัตโนมัติ อี เอส ซี ระบบป้องกันการลื่นไถลขณะออกตัว ที ซี เอส ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน เอส เอส เอ ระบบควบคุมความเร็วขณะลงทางลาดชัน เอช ดี ซี นะครับ ระบบปลดล็อกประตูทุกบานเมื่อถุงลมนิรภัยทำงานนะครับ Crash Lock เข็มขัดยึดนิรภัย สาม จุดแบบ อี แอล อาร์ พร้อมระบบดึงหลังกลับและผ่อนแรงอัตโนมัติ ทุกที่นั่งนะครับ หม้อลมเบรกขนาดใหญ่ สามร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร ในรุ่น Highlander สัญญาณการขโมย พร้อมระบบ Immobilizer ระบบป้องกันการสตาร์ทด้วยกุญแจปลอม โดยระบบจะตรวจสอบกุญแจนะครับ ถ้ารหัสไม่ตรงกัน รถก็จะไม่สามารถติดเครื่องยนต์ได้ นี่คือระบบ safety อีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็ถ้าข้อมูลไหนเป็นประโยชน์ก็เข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันด้วยนะครับ อย่าปล่อยให้ช่องพี่โนบิตะเป็นป่าร้างนะครับ คนติดตามน้อยลงเรื่อยๆ อย่างเงี้ย พี่ไม่เอานะครับ <laughs> ตอนนี้กำลังไปได้สวย โอเคครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ